Everyone, my name is ณัฐแถลงจิต in Pratom five slash eight อนุบาลร้อยเอ็ด School Unit five บทที่ ห้า Unit five บทที่ ห้า Help our planet ช่วยดาวเคราะห์ของพวกเรา Help our planet ช่วยดาวเคราะห์ของพวกเรา What animal can you see? คุณสามารถเห็นสัตว์อะไร How many car in the picture? มีรถจำนวนเท่าไหร่ในรูปภาพ Are there in the taxi on the street? มีรถแท็กซี่บนถนนใช่ไหม What a man in the white shirt doing? ผู้ชายเสื้อสีขาวกำลังทำอะไร Can you see in the bus stop? มีรถป้ายรถประจำทางใช่ไหม Newspaper หนังสือพิมพ์ Bottle ขวด Can กระป๋อง Glass แก้ว Paper กระดาษ Plastic bag ถุงพลาสติก Rubbish ขยะ Bin ถังขยะ Recycle แปรรูปนำมาใช้ใหม่ Reuse ใช้ซ้ำ We read them พวกเราอ่านในพวกมัน We write on these พวกเราเขียนบนสิ่งนี้ It in your notebook มันอาศัยในสมุดของคุณ We put rubbish in the them พวกเราใส่ขยะในพวกมัน They can be plastic, glass พวกเราสามารถเป็นพลาสติกหรือแก้ว We buy water and other drink in them เราซื้อน้ำและเครื่องดื่มอื่น ๆ ในพวกมัน Hello everyone, my name is ณัฐแถลงจิต in Pratom five slash eight อนุบาลร้อยเอ็ด School Unit five บทที่ ห้า Unit five บทที่ ห้า Help our planet ช่วยดาวเคราะห์ของพวกเรา Help our planet ช่วยดาวเคราะห์ของพวกเรา What animal can you see? คุณสามารถเห็นสัตว์อะไร How many car in the picture? มีรถจำนวนเท่าไหร่ในรูปภาพ Are there in the taxi on the street? มีรถแท็กซี่บนถนนใช่ไหม What a man in the white shirt doing? ผู้ชายเสื้อสีขาวกำลังทำอะไร Can you see in the bus stop? มีรถป้ายรถประจำทางใช่ไหม Newspaper หนังสือพิมพ์ Bottle ขวด Can กระป๋อง Glass แก้ว Paper กระดาษ Plastic bag ถุงพลาสติก Rubbish ขยะ Bin ถังขยะ Recycle แปรรูปนำมาใช้ใหม่ Reuse ใช้ซ้ำ We read them พวกเราอ่านในพวกมัน We write on these พวกเราเขียนบนสิ่งนี้ It in your notebook มันอาศัย ในสมุดของคุณ We put rubbish in the them. พวกเราใส่ขยะในพวกมัน They can be plastic, glass. พวกเราสามารถเป็นพลาสติกหรือแก้ว We buy water and other drinks in them. เราซื้อน้ำและเครื่องดื่มอื่น ๆ ในพวกมัน Should save our rainforest. พวกเราควรอนุรักษ์ป่าฝนของเรา We live in Layton, but we not like it there. พวกเราอาศัยในเมืองเลย์ตันแต่พวกเราไม่ชอบที่นั่น It is not very nice town. มันไม่ใช่เมืองที่ดีนัก We do not plant trees always very hot. พวกเราไม่ได้ปลูกต้นไม้และมันทำให้อากาศร้อนตลอด And near the town there is a big mountain of และใกล้เมืองก็มีกองขยะขนาดใหญ่ It is getting every day. ใหญ่ขึ้นทุกๆวัน Goodbye. Paper กระดาษรีไซเคิล You can save the forest. คุณสามารถช่วยป่า It make your school มันทำให้โรงเรียนคุณสกปรก You can save electricity. คุณสามารถช่วยประหยัดไฟฟ้า They make the air clean. มันทำให้อากาศสะอาด Can reuse them. สามารถใช้ซ้ำได้ My resolution ความตั้งใจของฉัน I need to help. ฉันจำเป็นต้องช่วยโลก When I clean my teeth. เมื่อฉันทำความสะอาดฟันของฉัน I make go to ton of rice. ฉันประหยัดน้ำ What are you to do? คุณกำลังทำอะไร He have a shower, not the bath. เขาอาบน้ำด้วยฝักบัวไม่ได้ใช้อ่างอาบน้ำ Lot of food come from rainforest. อาหารมากมายมาจากป่าฝน Some example: Chocolate. ตัวอย่างเช่น ช็อกโกแลตและกาแฟ และกล้วย Rainforest too many and clean too. ป่าฝนทำให้อากาศสะอาดเช่นกัน We all forest but people who cutting down tree in the forest. พวกเราจำเป็นต้องมีป่าฝน แต่คนบางคนกำลังตัดต้นไม้ในป่าฝนต่างๆ They are from the market. พวกมันมาจากตลาด We put our shopping พวกเราใส่ของที่ซื้อในพวกมัน They are metal. พวกมันเป็นโลหะ They are used for food and drink. พวกมันถูกใช้สำหรับอาหารและเครื่องดื่ม Recycle glass bottle ขวดแก้วนำมาใช้ใหม่ Reuse plastic bag ถุงพลาสติกที่นำมาใช้ซ้ำ Put rubbish in the bin. ใส่ขยะลงในถังขยะ Recycle newspaper แปรรูปหนังสือพิมพ์นำมาใช้ใหม่ Recycle can แปรรูปกระป๋องนำมาใช้ใหม่ Write on two sides of paper. เขียนกระดาษทั้งสองหน้า Save water. ประหยัดน้ำ May recycle glass bottle and can. เมย์แปรรูปขวดแก้วและนำกลับมาใช้ใหม่ What do you do to help? คุณทำอะไรเพื่อช่วยโลกของเรา I recycle glass bottle. ฉันแปรรูปขวดแก้วนำมาใช้ใหม่ I put rubbish in the bin. ฉันใส่ขยะลงในถังขยะ Bath อ่างอาบน้ำ Tap ก๊อกน้ำ Electricity ไฟฟ้า Switch off ปิดสวิตช์ Unplug ถอดปลั๊ก Plant พืชปลูก Cut down ตัดทอน ตัดตัดทิ้ง Clean สะอาด Plant tree ปลูกพืช